สวัสดีฮะทุกคนอยู่กับ Home with Home Online ฮะ เจอกันอีกแล้วไม่ได้เล่นน้องนิพานานมากคิดถึงน้อง เฮ้ยตรงนี้ไม่มีอันนี้เลยเหรอ เฮ้ยพี่จีนทำดีมากเห็นไหมเพื่อนทำดีปะ มาถึงก็มาปงมาเปิด เดี๋ยวไปดูชั้นสามก่อนเด้อ มีอะไรหรือไม่พิธีอยู่ในเดือนเด้อเพื่อนเด้อ เพื่อนเอาไปปักฮะ กูรู้เลยยะไม่ต้องบอกกูเนาะพี่เจนบอก ไม่ต้องมาสั่งพี่เนาะน้องนิพาเฮ้ย อ้าวพี่บิวยืนทำอะไรนะ อ๋อยืนอา คุณคือผู้โชคดีนะจ๊ะ มาเล่นกับเบลไหมคะ เบลเหงามากๆเลยค่ะเดี๋ยวนี้วอน เจ็บคอจังเลยนะ เอ อ๋อตะปูอยู่นี่ ตะปูอยู่นี่โอเค หาทูบเพื่อนเพื่อนตะปูอยู่นี่ เพื่อนเอาตะปูให้เพื่อนก่อนเด้อ เพื่อนเห็นมั้นะ เอาตะปูไปอันนี้ที่สวยเพื่อนมันรู้เรื่องว่ะเฮ้ย พี่ก็รู้เรื่องสิฮะน้องนี่พอมีเสียงเท้าใครเสียงเท้าใคร มันได้ยินเสียงเท้านะจ๊ะ นี่ไงล่ะ พี่ แม่งเอ้ยกล่องอยู่ในสองกล่องเลย ไปเลยจ้า พี่บิวไปเอาคนอื่นเถอะน้องจะทำงาน เหี้ยละ พี่บิวเล่นไม่เป็นแน่เลยคนนี้ ไม่เป็นไรพี่ทุกคนต้องหัดหัดไปนะฮะ ถ้าไม่หัดมันก็จะไม่ได้ไงมันต้องหัดนะฮะทุกคน ที่ทุกคนมีมีหัดกันหมด ข้างล่างขาดตะปูไม่ใช่ปะ พี่วิวอย่าเห็นน้องเด้อขอร้อง กูเหรออย่าพึ่งนี่เห็นไหมคนนี้ผีมือใหม่แน่เลย ไปเล่นโอ้โห ไปเล่นที่อื่นไป ได้ไหมเฮ้ยได้ป่ะเนี่ยตรงนี้ก็มีตะปูอันหนึ่งด้วยเพื่อนด้วย มาน้องนี่พาสบายจังเลยนะจ้า ขอโทษนะครับพี่พี่ วันนี้หนูสบายจังเลยนะอ้าวน้องจิมมาได้ไงวะ น้องเจนนี่มาได้ไงน่ะ เราเรานี่แป๊บนึงเด้อ เพื่อนไม่มีใครเอาตะปูไปปักให้น้องเลยเหรอ ใครก็ได้เอาตะปูไปปักให้น้องหน่อยได้มุ้ย น้องนั่งทูบไง โอ้โห โอ้เกือบแทบหนวกแล้วเมื่อกี้เสียงดังจังเลย เพื่อนโดดได้อีกทีหนึ่งเด้อโดดได้เด้อนะ มา โอเคผมสวดแล้วจ้า ผมสวดแล้วจ้า มาทุกคน พี่จีนน้องก็อยู่ตะปูให้แล้วไงตัวเลขอะพี่เจไม่เห็นหรอ งั้นพี่เจนสวดอันนี้ไปนะฮะ น้องจะไปอันนี้ พี่ยาอยู่นี่ อ๋อได้แล้วใช่ไหมพี่ มีเอามียาสองเข็มว่ะ ปาดกระโดดมาจากไหนไม่อย่างนี้เฮ้ยตรงนั้นพี่เจนสวด ตรงนี้เท่าไหร่ฮะ ขอของติดมือก่อนทุกคน ไม่มีของติดมือน้องไม่สบายใจเลยนะ มา ในเวลาสวด โอ้โห แล้ว skill check คือขึ้นได้เหี้ยมาก skill check ไม่ใช่ safe zone นะจ๊ะ เอามันเห็นเหรอ พี่บิวก็ยังมาถูกเนาะ แกก็ จบยังไงไหม ว่ามันเห็นแน่เลยเออไม่เห็นหรอ เอาเอาอะไรอ่ะ เอ๊ะ เออพี่ไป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 เลยพี่ไปเลยไปเลย น้องจะไปสวดน้องอยากสวดน่ะ น้องสวดเถอะ อ้าว ตอนนี้เขาเพิ่งหัดเล่นแน่เลย มาตัวต่อ ว้ายพี่เบล แกก็ เออก็อาใส่ไปเลยสิจ๊ะ พี่มาตามน้องเลยสุดๆมา ได้ไหมว่าเขา มีตรงพิธีนั้นเล่าทุกคน ต้องไปหาของใหม่ละ ตรงนั้นมีทูบใช่ไหมโอเค แสดงว่าทูบตะปูครบ น้ำโมน้ำเอา น้องเจนนี่ ช่วยน้องเจนด้วยน้องเจนจะคิด พี่เบลพี่เบลไม่เฝ้าแล้วหรอ พี่บอกกูไม่เฝ้าแล้วเฮียกูจะเอาอีเจนนี่แหละ พี่จะเอานางเจนนี่แหละค่ะพี่เลิกเฝ้าแล้วนะคะ มานี่นางเจน ไปเลยให้เขาไล่กันไปทุกคน หกเจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวยัง อุ้ยแวะพังพิธีแป๊บหนึ่งนะคะเอา เอ้ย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  น้องอยู่นี่จ้า อ้าว พี่เบลเขาเฝ้าเฝ้าโซนเฝ้าห่วงพิธีนี้ทุกคน ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหรอก ไม่เห็นหรอกเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม <laughs> พี่เบลน่ะน้องคิดว่าไม่เห็นน่ะ พี่เบลของวิธีนี้ว่าทุกคนเราไปหาของที่อื่นกันดีกว่า หาวิธีอื่นกันดีกว่านะจ๊ะเอายาให้เพื่อนก่อน พี่เจนหายาอยู่นี่ฮะพี่เจน ไปฉีดยาไป พี่เจนตะปูอยู่ไหนวะพี่ที่พี่เอาตะปูมาโยนอะ น้องเจนนี่แกเอาตะปูมาโยนอะมันไปออยนี่ไง ทุกคนตะปูอยู่นี่แล้วพิธีอยู่ไหน โอ้โหพิธีอยู่ในห้องนั้นหรอม เอาตะปูไปอันนี้ก่อนพี่พี่เจนเอาตะปูไปอันนี้ให้น้องหน่อยได้ไหม น้องกำลังจะไปเอานี่ น้องกำลังจะไปเอาตะปู ไปเปิดของก่อน งกไงงกพิธี สายสินนะ เอาไม่มีใครไปป่าให้น้องเลยไปบอกให้น้องหน่อยไป ดูของแบบเกินกันมากเกินกันคือเลย ไม่ได้เกินกา เกลื่อนกลาดนะจ๊ะเกินกันมาเลยไหนวะ มาตั้งวิธีไปทุน
มนัสสะ เนยยะ นะ อุทัง อิเม ทิสวา สัพเพ ยักขา ปะลายันติ สัพเพ ทวา ปิศาเจวะ
เก้าเก้าแล้ว เออ มันมีโลดดิ้งหรือมันกดโล่วะงง ตรงเวลาไม่เห็นได้หกคะแนน เดี๋ยวเราต้องอยู่ใกล้ๆเราต้องอยู่ใกล้ๆ เอาไปไหนอะ ตาลายแล้วจ้าตาบอดแล้วจ้า อือ โอ้ย <laughs> นี่ก็ตีบ้างทุกคน น้องเห็นยาอยู่แต่น้องจะฉีดดีไหมวะ พี่คนนี้โดดตุ้ม น้องจะไปเอายานะอ้าว อ้าว ยาตรงนี้เขาใช้แล้วหลอม อ้าวเขาใช้กันตอนไหนวะ ใช้ไม่ไม่บอกกันเลยนะจ๊ะ จะใช้ยากันตอนไหนนะ มีแต่ยันนะจ๊ะ น้องเปิดประตูไว้ให้เด้อพี่เด้อ เพื่อแบบวินาทีชีวิต วินาทีจะวินาทีชีวิตวินาทีจะขีด วินาทีจะขีดแต่อีเจนอะแต่อีเจนอาจจะขีดแล้ว พี่เบลเอาใคร พี่เบลเขาเล่นไม่เป็นอะทุกคนคนนี้เขาน่าจะกำลังหัดเล่นแต่ไม่เป็นไรเนาะ ตอนเรามาเล่นเล่นก็เป็นแบบนี้แหละ เราก็งงเหมือนกันนะจ๊ะ ทุกคนย่อมมีการพัฒนานะโอ้ยไม่มีอะไรเลยนะ เฮ้ย เออ มันอยู่ดิพี่เบลอยู่ดิพี่เบลอยู่ดิ น้องมีโล่เด้งจริงๆด้วยนะ น้องมีโล่เด้งอ่ะโอ้ยแต่สินเนี่ยกูนึกว่าของ ทำไมยันมันเยอะจังเลยวะ พี่เบลกรีดพี่เบลกรีดกราด พี่เบลกรีดกราดกรีดกราดเนี่ยถ้ามันมีแต่ยันมาทุกคน ถามจริงเด้อ ยันเยอะๆเนาะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไม่เกี่ยวเด้อ อยู่ดิเอาจีนี่แกจะตายแล้วมันจะดูดเลือด มาใหญ่เอ้ยมันจะดูดเลือดเออต่อยต่อยเออนะ โอเคฮะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่ผมทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง GR แล้วก็ตี้โมกอของพวกเราไปด้วยนะครับฝากด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย